สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องเบิร์ดคุง Channel นะครับวันนี้ก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับเบิร์ดใน LINE เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยนะครับ โอเคครับเพื่อนๆวันนี้ก็มาเจอในอีเวนต์นะซึ่งหลายๆคนก็คิดว่าน่าจะเป็น ไม่ใช่หลายๆคนแหละนะครับผมนี่แหละนะคาดเดานะครับจากคลิปที่แล้วเนาะว่าน่าจะเป็นคลิปเลหลังของโคนะครับซึ่ง รอบนี้นะครับเป็นการย้อมตัวละครนะครับแต่เป็นการย้อมตัวละครที่ ย้อมแค่โมเดลนะเพื่อนนะแต่ skill นะครับเป็น skill ใหม่นะครับใหม่แกะกล่องเลยนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า skill ของ ตัวละครที่มาในรอบนี้นะครับมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับซึ่งผมก็ได้เข้าไปดู skill พอสมควรแล้วนะครับในหน้าเพจเนาะก็ มันคล้ายๆนะครับแอบคล้ายหรือว่าเหมือนเลยนะเหมือนตัวพิวนะครับที่อยู่ในเซิร์ฟเกาหลีอ่ะเพื่อนแต่รอบนี้นะครับเขาก็เอามารีมิกโมเดลนะครับเป็นการย้อมสีโมเดลแต่ว่าเป็น skill ใหม่เพื่อนๆแต่ถามว่าโอเคไหมก็โอเคนะครับนะก็คือตัว original ของน้องอ่ะนะครับมันเป็นตัวที่สวยอยู่แล้วนะครับนะแต่พารอบนี้นะ costume ก็ยิ่งสวยเข้าไปอีกนะเพื่อนเดี๋ยวมาดูว่าน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนนะครับอ่ะก่อนอื่นนะขอพาไปดูร้านค้ากันก่อนเลยนะครับไปร้านค้าลึกลับนะ ผมก็เพิ่งเลิกงานนะเพื่อนนะก็เลยรีบมาอัดคลิปเลยนะดูจากร้านค้าลึกลับเลยนะ ก็เพิ่งเข้าเกมนะเพื่อนนะ จริงๆแอบไปส่องในกลุ่มแล้วแหละนะครับนะพอเห็นแล้วนะครับว่ามีตัวอะไรเข้ามาเนาะแต่ว่าเพิ่งมีโอกาสเข้าเกมนะ อ่ะร้านแรกนะครับ เป็นการ เอาแพ็คสุ่มนะครับกลับมาสุ่มเนาะก็ ตัวละคร สุดฮิตนะครับก็ อย่างโคนะครับนะหรือว่าแมเรียลหรือเดทเองนะครับนะเอามาสุ่มเนาะในราคา179 บาทนะครับ ต่อมาครับเป็นส่วนลดสูงสุดนะอันนี้ใช้ได้1ชั่วโมงเท่านั้นก็คือมาในร้านค้าลึกลับอย่างเดียวเลยนะครับก็เป็นวัตถุดิบแบบเลือกอีเวนต์นะครับ A ถึง A บวกนะครับเหมือนเขาเอา A บวกมาขายเฉยๆเลยนะก็ในราคา179 บาทอันนี้เป็น A บวก สามารถเลือกได้เลยนะเพื่อนถ้าขาดตัวไหนนะใครที่จะทำอีเวนต์นะผมแนะนำว่าซื้อไว้ก่อนเลยนะครับนะเพราะว่าเดี๋ยวเวลามันจะหมดก่อนนะเพื่อนนะเผื่อโดนล็อก A บวกขึ้นมานะยุ่งเลยนะเพื่อนนะเปลืองเพชรนะ เพราะฉะนั้นใครที่จะทำอีเวนต์นะผมแนะนำว่าซื้อแพ็คนี้ไว้เลยนะครับ ต่อมาครับเป็นส่วนลดอีกเหมือนกันนะครับนะก็เอามาขายนะแพ็คเพิ่ม rate นะครับในราคา149 บาทนะครับอันนี้ได้ทั้งหมด6กล่องเนาะ ต่อมาครับอันนี้ก็เป็นแพ็คลดราคาเหมือนกันนะแต่ตัวนี้นะได้5กล่องนะครับในราคา99 บาทใครที่จะทำอีเวนต์ผมแนะนำแพ็คพวกนี้นะช่วยได้เยอะเลยนะครับซื้อไปเลยเนาะ อ่ะแพ็คสุดท้ายนะครับไม่จัดไม่ได้แล้วนะ คือ 99 บาทได้ 3,000 เพชรแล้วก็ได้ buff เพชรอีกนะครับ 1,500 นะ ก็คุ้มนะ 99 บาทได้ 4,500 นะเพื่อนๆนะครับ เพราะฉะนั้นแพ็คนี้ห้ามพลาดนะครับ จัดได้ก็ควรจัดเลยนะ อันนี้แนะนำผมว่าดีสุดแล้วนะในอีเวนต์นี้นะแพ็คนี้นะครับ อ่ะโอเคครับมาต่อกันที่ร้านค้า flash sale เลย flash sale นะครับเขาบอกว่า4 package item นะครับของ Hunter พริวนะครับ ก็ได้ทั้งตำนานนะครับได้อัญมณีสามเหลี่ยมนะครับแล้วก็ได้ rune ด้วยเป็น rune ป้องกัน land ผุดนะครับซึ่งน้องเป็นตัววิกนะเพื่อนๆนะเพราะฉะนั้นน้องก็ ไม่ชอบนะครับ ศัตรูที่จะมาสร้าง land นะครับ กันน้องไม่ให้น้องวิกเนาะเขาก็จะมี rune ป้องกัน land ผุดมานะครับนะป้องกันสร้าง land นั่นแหละนะครับนะ เพราะฉะนั้นถามว่า rune ตัวนี้จำเป็นไหมจำเป็นนะครับสำหรับสายวิกเนาะก็ต้องมีนะครับเซตนี้นะ แล้วก็เป็นอัญมณี costume นะครับรวมๆแล้วนะครับทั้งหมดนี้ในราคา 1,250 บาทนะก็ถามว่าคุ้มไหมก็คุ้มแหละเพื่อนๆนะครับถ้าเราไปซื้อแยก ก็แพงกว่านี้แน่ๆนะครับนะ แต่ก็นั่นแหละนะครับไม่ได้จี้ลิงก์นั้นเพื่อนนะต้องไปซื้อจี้ลิงก์อีกนะครับ300 กว่าบาทเลยเนาะเห็นว่าตัวนี้มีจี้ลิงก์เข้ามาด้วยนะถ้าไม่เติมจี้ลิงก์แล้วก็ไม่เติมคอนนะเห็นว่าแทบจะสู้ไม่ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นตัวละครตัวนี้ก็เดี๋ยวมาดูกันนะว่า จะสามารถเล่นได้ไหมถ้าไม่มีคอร์สหรือว่าไม่มีอย่างจี้ลิงก์อะไรพวกนี้นะครับ อ่ะโอเคครับ ก็ รอบนี้นะครับเป็นตัวละครมาเดี่ยวๆโดดๆเลยนะครับเป็นตัวละคร Hunter พริวนะครับความสามารถเดี๋ยวเราไปดูในเวอร์ชันตำนานกันเลยนะ ความสามารถนะครับความสามารถแรกเนาะเมื่อก่อสร้างโอกาส 85% นะครับสร้างแลนด์มาร์คโดยจ่ายเพิ่ม 5% เพิ่ม 5 เท่านะครับของการสร้างแลนด์มาร์คเนาะอันนี้ก็จะเป็นการสร้าง land แบบเดียวกันกับ เจฮิลดาเลยนะครับนะก็ ต้องจ่ายเงินก่อนนะครับถึงจะสามารถสร้าง land ได้นะแล้วก็มาลุ้น 85% ด้วยว่าจะติดหรือเปล่านะครับ ต่อมาครับทุกๆโอกาสการทอยเต๋า double นะก็จะได้รับ marble นะครับ 120% ของเงินเดือนนะอันนี้ก็เหมือนฮิลดาเลยนะครับ เหมือนฮิลดาเป๊ะเลยนะความสามารถแรกเนี่ยคล้ายๆเลยนะครับ เมื่อฝ่ายตรงข้ามสร้างแลนด์มาร์ค 70% ใช้เอฟเฟกต์พื้นที่นะครับน้ำแข็งเนาะ พื้นที่น้ำแข็งมีความสำคัญยังไงก็ง่ายๆเลยเอามากันศัตรูนะครับไม่ให้ศัตรูสร้าง land นะ แล้วก็เอาไม่ให้ศัตรูวิกได้ด้วยนะครับนะถ้ามีพื้นที่น้ำแข็งไป บริเวณ ข้างๆแลนด์มาร์คศัตรูเนี่ยนะครับเขาก็ไม่สามารถ ทำอะไรได้เลยนะครับถ้าไปตกพื้นที่น้ำแข็งเนาะ ประมาณนี้นะ โอเคก็ ประมาณนี้นะครับ skill แรกก็ไม่มีอะไรนะ เป็น skill พื้นฐาน basic skill เก่าๆนะครับของตัวละครเนาะ ต่อมาครับ skill ที่ 2 นะ เมื่อฉันตก landmark ของฉันหรือก่อสร้างนะครับ โอกาส 85% ยิงระเบิดสลายตามใจชอบ เพื่อนฟังดีๆนะ ระเบิดสลายตามใจชอบ มันไม่ใช่ยิงระเบิดเพื่อไปทาสีนะ อันนี้มันเป็นการยิงระเบิดเพื่อไปสลายเมืองนะครับ สลายเมืองให้เมืองเป็นกลางนะครับ แล้วถ้า เมืองเป็นกลางปุ๊บนะครับ มันก็จะเป็นความสามารถเดียวกันกับ เจฮิลดานะครับ ที่ไปตกพื้นที่เนาะ แต่ตัวนั้นอ่ะมันจะต้อง พึ่งเราต้องไปตกเองนะครับ ถึงจะมีโอกาส สลายนะครับ แต่ตัวนี้นะ เราต้องไปตก landmark หรือว่า สร้าง land นะครับ ระเบิดมันค่อยยิง แต่เป็นการยิงแบบตามใจชอบอ่ะเพื่อนๆนะ เป็นการยิงแบบที่เราบังคับไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้มันมีข้อดีและข้อเสียตรงที่แบบว่าเราไม่สามารถบังคับ ลายที่เราจะสามารถวิกได้นะแต่ข้อดีก็คือพอมันยิงไปแล้วนะครับ land ที่ จะสลายนะ ทั้งหมด3 land นะครับ มันสามารถสลายได้เหมือนฮิลดาเลยนะ ตอนนี้ก็ความสามารถ ใหม่แกะกล่องเลย ไม่มีตัวไหนที่มีในเซิร์ฟเลยนะตอนนี้นะครับ เป็น ฮันเตอร์ พิวตัวแรกนะที่มีนะ โอเคครับ ต่อมานะทุกคน ทุกๆโอกาสการทอยเต๋านะครับ 50% ก็จะชาร์จโล่ซูเปอร์ 2 ครั้งนะครับไม่แสดงผลบวกเพิ่ม 15% ด้วยนะครับอันนี้ก็ถือว่าดีนะครับ มีโล่ทองให้ด้วยนะ ความสามารถสุดท้ายนะเพื่อน เมื่อจบ turn ของฉันนะครับ 60% นะครับ ก็จะมีโอกาสทอยเต๋าอีกครั้งนะ แล้วก็ ควบคุมลูกเต๋า ก็คือแม่นยำ 100% เลยนะครับ อันนี้ก็เหมือนฮิลดาอีกนะเพื่อนนะ ผมมองว่าพิวเนี่ยนะครับ เป็นเหมือนตัวละครอัปเกรดจากฮิลดาอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ผมไปดูรีวิวในกลุ่มมานะ เขาบอกว่าถ้ามีฮิลดา มี ผีเสื้อสมุทร สงกรานต์นะเพื่อนๆ ถ้ามีอยู่แล้วก็ไม่จำเป็นต้องทำตัวนี้นะ ความสามารถมันคล้ายๆกันเลย เผลอๆ ป้าฮิลดาเก่งกว่าด้วยซ้ำ เห็นเขาบอกแบบนี้นะโอเค ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ คือเรายังไม่ได้ปิดอีเวนต์แล้วก็ยังไม่ได้ลองเล่นนะครับ เราก็ไม่รู้ว่ามันดีหรือไม่ดีเนาะอันนี้ก็มารีวิวให้ทุกคนที่ยังไม่รู้ความสามารถหรือว่า skill นะครับ ตัวละครตัวนี้นะเพื่อนๆเป็นตัวละครสายวิกนะครับ ถ้าใครคิดจะทำเอามาล้มอะไรพวกนี้นะ มันเล่นไม่ได้นะครับนะ ตัวละครสายวิกก็จะเน้น victory อย่างเดียวนะเพื่อนนะ แต่ข้อดีของตัวละครสายวิกก็คือเขาจะยืนใน meta ได้นานกว่านะครับ คือเราจะเอาไปเปรียบเทียบกับสายล้มไม่ได้นะเพื่อนนะ จะเอาล้มกับวิกไปเปรียบเทียบกันว่าตัวไหนเก่งกว่าไม่ได้นะครับ มันคนละสายไง แต่ส่วนใหญ่ตัวละครสายล้มนะครับ จะมีตัวละครที่มาแก้ทาง ได้ชัดเจนกว่าพวกที่เป็นวิกเนาะพวกวิกส่วนใหญ่ คือเขาไม่ค่อยทำตัวมาแก้ทางเท่าไหร่หรอกนะเพื่อนนะคือวิกได้ก็จบวิกไม่ได้ก็โดนล้มไปนะครับแต่การยืนใน meta นะครับตัวละครพวกวิกอ่ะจะยืนได้นานกว่าเนาะ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะเพื่อนนะถามว่าน่าสนใจไหมผมว่าน่าสนใจนะหลังๆผมมาเล่นตัวละครสายวิกเนี่ยผมรู้สึกชอบมาตั้งแต่พิวที่มาเวอร์ชั่นแรกอ่ะ เป็นตัวละครสายวิกตัวแรกที่ผมทำแล้วก็เติมคอร์สให้น้องนะครับแล้วก็เล่นได้นานมากนะแล้วก็วิกโคตรเร็วนะชอบมากนะครับพอสาย วิกตัวหลังๆที่มานะครับผมก็เริ่มชอบแล้วก็ทำนะแต่ถามว่าตัวนี้จะทำไหมผมบอกเลยว่าไม่ได้ทำนะครับนะใครที่รอดูคลิปสุ่มนะเพื่อนๆบอกตรงนี้เลยว่า คลิปนี้นะครับไม่ได้มาสุ่มอีเวนต์เนาะหนึ่งเลยนะครับเพชรไม่น่าจะพอ2คือผมมองว่าตัวละครตัวนี้นะครับมันคล้ายๆกับฮิลดาซึ่งผมมีฮิลดาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถามว่า จำเป็นไหมที่จะทำผมยังมองว่ามันยังไม่จำเป็นนะครับเดี๋ยวเรารอตัวละคร อัพ patch ดีกว่าตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่น่าจะเป็นตัวละครลอง patch นั้นเพื่อนนะ เดี๋ยวรอตัวละคร อัพ patch ดีกว่านะครับนะก็น่าจะ ทำนะครับเพชรก็น่าจะเพียงพอในการทำเนาะถ้าเพชรไม่พอเนี่ยนะครับเราจะต้องเติมเยอะนิดนึงเพราะฉะนั้น มันก็จะทำให้เราลำบากนะ ช่วงนี้ก็จะช็อตอยู่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้น อีเวนต์นี้ก็น่าจะข้ามนะครับมารีวิวแล้วก็มาแนะนำผู้เล่นใหม่แล้วก็ผู้เล่นเก่าดีกว่านะว่าตัวละครตัวนี้เหมาะกับใครแล้วก็ควรทำไหมนะครับ โอเค ก็วิธีการตามหานะครับเราจะต้อง สุ่มนะครับเป็นแพ็คเพิ่ม rate เนาะ การสุ่มแบบแพ็คเพิ่ม rate นะครับก็จะมา หลังๆนะครับแพ็คพวกนี้ก็เริ่มมา ถี่ขึ้นแล้วนะเพื่อนๆที่เป็นแพ็ค500แล้วก็เพิ่ม rate แล้วไม่มีแพ็คแถมพวกนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะเปลืองเพชรมากๆนะครับเพราะว่าการสุ่มแต่ละครั้งเนี่ยนะครับเราจะเสีย500เพชรเลยแต่ข้อดีก็คือมันเพิ่ม rate ให้เรานะครับคือเปอร์เซ็นต์ที่ การ์ดวัตถุดิบมันก็จะออกง่ายนะครับแต่เพชรของเราก็จะไปเร็วนิดหนึ่งเนาะโอเค ถามว่าอีเวนต์แบบนี้นะครับควรมีเพชรเท่าไหร่ถึงจะปิดนะ หลักๆผมมองว่านะครับ ต้องมีเพชรขั้นต่ำใน 25,000 นะครับ 25,000 นี่ก็ 50-50 นะว่าจะปิดหรือเปล่าเพื่อนๆนะครับถ้าจะให้อุ่นใจเลยก็ 30,000 อัพขึ้นไปเลยนะครับประมาณนี้เนาะ เราจะต้องตามหาอะไรบ้างนะครับมาดูกัน วัตถุดิบที่เราจะต้องตามหานะครับเราจะต้องตามหา A บวกนะครับ แมวสีดำนะครับแล้วก็ A แมวสีต่างๆนะอย่างละ2ใบนะครับเพื่อที่จะนำมาแลก S นะครับวัตถุดิบแลกเปลี่ยนของ Hunter p r i l นะครับ ก็ตามหาพวกนี้นะครับอย่างละ2ใบเนาะ นอกจากนี้นะครับเราก็จะต้องตามหา ปืนใหญ่ของ Hunter p i l ด้วยนะครับทั้งหมด5ใบนะเพื่อที่จะเอามาแลก ปืนใหญ่ยักษ์นะครับของ Hunter Pill นะ S นะครับ เท่ากับว่าเราจะต้องตามหา S ของปืนใหญ่เนี่ย1ชิ้นนะครับแล้วก็ S วัตถุดิบแลกเปลี่ยนนะครับของ Hunter Pill ทั้งหมด 5 ใบนะครับเพื่อที่จะนำมาแลกตัว Evo นะส่วนใครที่อยากทำเป็นตำนานนะครับเราจะต้อง ไปซื้อนะครับแสงแห่งตำนานเพิ่มนะซึ่งแสงแห่งตำนานก็เดี๋ยวเราไปดูในร้านค้ากันนะครับว่าราคาเท่าไหร่เนาะอันนี้เบิร์ดคงก็ยังไม่ได้เข้าไปดูเลยนะครับ นอกจากนี้นั้นเพื่อนนะใครที่แบบได้วัตถุดิบมาเหลือๆนะครับนะก็ไม่จำเป็นต้องใช้ตังค์ซื้อจี้ลิงก์นะครับเราก็สามารถเอาวัตถุดิบ S นะตรงนี้นะครับมาแลกเป็นจี้ลิงก์ได้นะครับอันนี้ก็ดีนะครับสำหรับสายฟรีเนาะที่มีเพชรเยอะอยู่แล้วนะครับก็ไม่จำเป็นต้องเสียตังค์ซื้อจี้ลิงก์นะเราก็ใช้เพชรนะครับสุ่มหาวัตถุดิบเพื่อที่จะนำมาแลกจี้ลิงก์ได้เลยเนาะ อันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับการสุ่มก็ค่อนข้างที่จะยากอยู่เหมือนกันนะเพื่อนนะก็มันมาในรูปแบบของ ตอนที่เด็ดมานะครับตอนที่โครมาเลยนะครับเหมือนกันเลยนะเพราะฉะนั้นผมมองว่าอีเวนต์แบบนี้ค่อนข้างที่จะยากนะครับเพราะฉะนั้นคนที่มีเพชรน้อยๆเนี่ยควรข้ามไปเลยนะครับไม่งั้นคุณจะได้เติมยับยับแน่นะโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูร้านค้ากันหน่อยดีกว่านะว่ามีอะไรอัปเดตเข้ามาบ้างนะครับอย่าลืมนะเพื่อนนะใครที่ขาดวัตถุดิบผมมองว่าตรงนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งร้านที่น่าสนใจเหมือนกันนะร้านเพชรนะครับในราคา299นะมันจะมีวัตถุดิบ A ถึง A บวกนะครับให้เลือกนะใครที่ขาด1ใบอะไรพวกนี้นะก็ไม่รู้ว่าจะไปหา A บวกจากที่ไหนนะครับก็ มาซื้อตรงนี้ได้ในราคา299นะมันก็ให้เลือกนะครับวัตถุดิบ A ถึง A บวก นะครับใครขาดตัวไหนก็มาเลือกตรงนี้ได้เลยนะเผื่อไม่มีใครรู้นะครับตรงนี้ก็มีให้เลือกอยู่เนาะ โอเคเรามาดูร้านค้านะครับที่มารอบนี้นะ ตัวรูเล็ตนะครับเป็นรูเล็ตแห่งโชคชะตาเนาะก็35 บาทนะครับลุ้นถึง 10,000 เพชรเลยนะ อันนี้เป็นจำกัดเวลานั้นเพื่อนนะ เดี๋ยวนะ ขอดูก่อน จำกัดเวลานะครับซื้อ1ฟรี1นะครับเป็น background นะครับพื้นหลังน่ารักน่ารักนะแบบนี้เลยนะครับใครที่ชอบพื้นหลังน่ารักน่ารักเนาะก็มาจัดได้เลยนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับเป็นแพ็คตัวละครตำนานนะครับ ก็มีตัวละครตัวไหนเพื่อนๆก็ไปดูในอัตราการสุ่มได้นะครับแพ็คตรงนี้นะ ในราคา359ก็จะได้ตัวละครตำนานเนาะ ต่อมาครับเป็น skill นะครับเพิ่มความ บอกว่าอะไรอ่ะเป็นเพิ่มความเก่งให้กับตัวละครนั่นแหละนะครับ ก็จะอยู่ได้ทั้งหมด7วันนะครับสามารถใช้เพชรซื้อก็ได้นะครับหรือว่าใช้เงินซื้อก็ได้เนาะ โอเคนะครับ ต่อมาครับเป็นแพ็ค ขายทั้งนั้นเลยเพื่อนใครที่ไม่ปิดนะ มีแบบเลือก A ถึง A บวกด้วยนะเพื่อนๆในราคา729นะผมว่าแพงมากเลย เพราะฉะนั้นถ้าไม่จำเป็นก็อย่าเพิ่งมาซื้อพวกนี้นะครับนะใช้เพชรสุ่มไปก่อนเนาะ อ่ะโอเคครับตรงนี้ก็เป็นการกลับมาท้าทายอีกแล้วเพื่อนพบกับตัวละคร EVO เท่านั้น นะก็น่าจะเป็นตัวละครเก่าๆนะครับกลับมาขายเนาะในราคา 4,900 เพชรนะครับหรือใครอยากใช้เงินซื้อก็ได้นะครับราคาตามนี้เลย โอเค ที่เหลือก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะเพื่อน หน้านี้เขาไม่ขาย costume เหรอ เฮ้ยหรือว่า costume มันมีขายแค่ ร้านค้าอ๋อนี่ไงนี่ไงมีแล้ว ผมข้ามได้ไง อ่ะตรงนี้นะครับเป็นร้านค้า สำหรับ Hunter Pew โดยเฉพาะเลยนะครับตรงนี้ก็เป็นจี้ลิงก์นะครับของเขาเนาะ เป็นผงเวทมนต์ของ Hunter Pew นะครับความสามารถ เดี๋ยวเราไปดูความสามารถอีกทีหนึ่งนะผมก็ ยังไม่เข้าไปดูจี้ลิงก์เลยนะ เดี๋ยวเราไปดูจี้ลิงก์ว่าตัวนี้มีความสามารถอะไรนะ ควรซื้อดีไหมนะครับนะหรือว่า ควรข้ามแล้วก็ไปใส่จี้อื่นเอาเนาะ ส่วนแสงแห่งตำนานนะครับราคา349นะครับใครที่อยากให้ตัวละครมีเปอร์เซ็นต์ที่เก่งขึ้นนะครับก็เติมนะ แล้วก็ costume ของน้องนะครับเป็นอัญมณี costume กระต่าย Hunter Pew นะครับก็น่ารักเลยเหมือนกันนะเพื่อนนะเหมือนใส่หมวกกระต่ายแล้วก็เปลี่ยนจากแมวอ่ะเป็นกระต่ายนะครับนะน่ารักดีนะเพื่อนใครที่ชอบแบบตัวละครสายน่ารักน่ารักนะก็จัดคอร์สให้น้องเลยนะครับคอร์สก็เหมือนป้าฮิวด้าเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นเซต limited นะครับตรงนี้ไม่ได้แสงแห่งตำนานถ้าเราไปซื้อในร้านค้าลึกลับมันจะถูกกว่านะครับ ก็จะเพิ่มมา150 บาทนะครับก็จะลดไปเยอะเลยเนาะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูความสามารถของ จี้ ลิงก์นะครับแล้วก็ความสามารถของ costume ของน้องดีกว่านะครับว่า ความสามารถ costume เป็นยังไงบ้างแล้วก็สวยแค่ไหนนะอันนี้เป็นจี้ลิงก์นะครับ ความสามารถของจี้ลิงก์ก็คือโอกาส 65% ยกเลิก skill หุ่นไล่กานะครับก็ไม่สามารถสาบได้นะครับถ้าเปอร์เซ็นต์ 65% นี้ออกนะความสามารถก็จะเหมือนโคเลยนะครับแต่โคเนี่ยความสามารถจะเยอะกว่าเนาะ ต่อมาครับโอกาส 55% ป้องกันการขโมย marble เว้ยอันนี้ถือว่าดีเว้ยก็เอามาแก้ทางพวกตัวละครนั่นแหละนะครับพวกโคพวกขโมย marble เก่งๆเอาเพื่อนนะครับเขามี ป้องกันการขโมย marble นะแต่ต้องเติมนิดนึงนะใครอยากเก่งนะครับ มีความสามารถ อีกหนึ่งความสามารถนะครับ 95% นะส่งไปยังเกาะร้าง เมื่อ ฝ่ายตรงข้ามย้ายทันที 2 ครั้งเนาะก็มีเนรเทศ 1 ครั้งนะ ถามว่าจี้นี้สำคัญไหมสำคัญมากๆนะครับสำคัญตรงป้องกันการขโมย marble นี่แหละเพื่อนๆอันอื่นผมมองว่ามัน basic ทั่วไปอะแต่ว่าป้องกันการขโมย marble เนี่ยคือต้องมีนะครับนะตัวละคร meta ใหม่ๆเนี่ยต้องมีนะครับไม่อย่างนั้นนะอยู่ไม่ได้นะเพื่อน โอเคครับเดี๋ยวเราไปดู costume กันดีกว่านะ costume ของพริ้วเนาะ โอ้น่ารักเลยอ่ะเพื่อน เป็นแบบใส่หมวกกระต่ายแล้วก็มีการทำไฮไลท์สีผมสีชมพูแล้วก็สีฟ้า น่ารักอีกแบบนะใครที่ชอบตัวละครสายน่ารักผมว่าไม่ควรพลาดนะ ความสามารถของ costume นะครับเมื่อก่อสร้างโดยตรงโอกาส 65% เลือก หน้าหลัง 5 ช่องแล้ววิ่งนะครับการวิ่งนี้ก็จะ ลบสิ่งติดตั้งนะครับนะ โอเคก็ประมาณนี้นะผมมองว่าดีเลยนะครับความสามารถ แค่ความสามารถของตัวละครนะมันก็เก่งอยู่แล้วนะเพื่อนนะยิ่งใส่จี้ลิงก์แล้วก็ยิ่งใส่ costume เข้าไปอีกนะผมมองว่าโคตรเก่งอ่ะเพื่อนนะแต่ยังไงก็แล้วแต่นั้นเพื่อนนะใครที่ปิดเท่าไหร่นะก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยแล้วกันเนาะจะได้แบบเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนะเพราะว่าคลิปนี้ผมไม่ได้สุ่มนะครับไม่ได้ทำอีเวนต์เนาะเนื่องจากเพชรมันน้อยนะคือเพชรน้อยเราก็ไม่อยากสุ่มเหมือนเพื่อนนะครับมัน นอกจากมันจะเสี่ยงไม่ปิดแล้วเราจะต้องเสียตังค์เยอะมากในการทำอีเวนต์นะครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีก็ไม่ต้องฝืนทำนะครับนะรอทำอีเวนต์เมื่อเพชรเราพร้อมดีกว่านะครับมันจะได้ไม่ต้องเดือดร้อน ปัจจัยหรือว่าเงินเนี่ยนะครับมันจะได้ไม่ต้องปัด เสียเงินโดยเปล่าประโยชน์นะเพื่อนนะ การเล่นเกมเราก็ต้องมีสตินิดนึงนะครับโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะเพื่อนนะ มันมีแค่ตัวละครตัวเดียวที่มารอบนี้นะครับก็ไม่มีตัวละครเลหลังตัวอื่นเลยนะครับ ก็นั่นแหละง่ายๆเลยนะมันเป็นตัวลองแพทนะครับแล้วก็เป็นตัวละครที่มาในเวอร์ชั่น ย้อมสีแต่ skill ไม่ย้อมสีนะครับนะ skill เหมือนตัวละครพิวที่อยู่ในเซิร์ฟเกาหลีทุกอย่างเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่เป็นตัว meta แล้วก็เป็นตัวละคร tier นะครับเพราะฉะนั้นถามว่าผู้เล่นใหม่ควรทำไหมถ้าใครยังไม่มีตัวละครที่เป็นตัวสายวิกจ๋าๆเลยนะครับในอีเวนต์เอ้ยไม่ใช่ในอีเวนต์ใน ID เนี่ยนะครับถ้าใครไม่มีตัวอย่าง ฮิลดาหรือว่าเทพีสงกรานต์นะเพื่อนผมมองว่าตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครสายวิกที่น่าสนใจแต่นิดนึงนะครับต้องเติมเยอะหน่อย เติมตำนาน เติมจี้ลิง ก็ราวๆประมาณ 1,500 1,600 นะครับ ต้องเติมยับเลยนะไม่เช่นนั้นก็ อาจจะไม่เก่งนะครับถ้าเติมสุดผมมองว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครสายที่เก่งมากๆเลยนะครับโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนั้นเพื่อนนะ ก็ใครที่ปิดเท่าไหร่นะคอมเมนต์บอกกันหน่อยละกันนะครับหรือว่าใครที่ปิดแล้วลองเล่นแล้ว ว่ามันดีไหมมันเจ๋งไหมก็คอมเมนต์บอกเบิร์ดคุงหน่อยละกันเนาะจะได้เป็นแนวทางให้กับคนที่เข้ามาดูคลิปแหละนะ เผื่อเขามาดูคลิปแล้วก็เห็นคอมเมนต์ก็จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะทำให้เขาตัดสินใจในการทำอีเวนต์ง่ายขึ้นนะครับเพื่อนๆอ่ะโอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะเพื่อนๆนะก็ไม่ได้ทำอีเวนต์ใครที่รอ ว่าจะมาสุ่มก็ขออภัยด้วยนะเพื่อนนะเพจผมไม่พร้อมนะครับเงินก็ไม่พร้อมด้วยนะ ก็ข้ามไปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวรอดูรีวิวก่อนนะดูจากช่องอื่นๆนี่แหละนะครับถ้ามันเก่งจริงเดี๋ยวเรารอเลยหลังนะเราค่อยมาจัดกันเนาะโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมคลิปจนจบเนาะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมเนาะ ถ้าผมรีวิวผิดพลาดประการใดนะครับวันนี้ก็ขออภัยเพื่อนๆด้วยนะก็บางทีผมก็ อาจจะ ข้อมูล ตกไปบ้างเนาะก็ขออภัยด้วยนะเพื่อนๆนะอ่ะโอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากหน่อยแล้วกันนะครับกด Subscribe แล้วก็กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเบิร์ดคุงเนาะเพื่อนๆนะครับ ก็วันนี้ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับรักเพื่อนๆทุกคนนะครับ